แซ่บบ่
มาต้าเด้อ กินเด้อ
โดย กินโลด ลูกกินอิ่มก่อน แม่สิกินนำหลังดอก สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย FC ทุกๆท่าน หมากนอดพี่น้อง ลูกกินหยัง ลูกกินหยัง บอกป้าลุงแน่ หมากหยัง
หมากหยัง
หมากนอด
หมากนอด
แซ่บ
แซ่บ
ส้มๆหวานๆ
ส้มๆหวาน
มากินเด้อป้าลุง มากินนำบาดเด้อ
เว้าให้ ให้แล้วบาด
ฮะ
เว้าให้ ให้บาด
แม่เบิ่งอยู่หน่วยหน่วยนะ
ดูกินยังอ่ะ
เออ แซ่บบ่
แซ่บ บ่ต้องมาแล้ว
ฮะ
ยินพ่อบุญมาอ่ะ
มื้อแลงลาวมาบ่
แลงมา
แม่นบ่ มื้อแลงลาวมาติ แซ่บบ่ลูก เอาบ่บ่วง เอาบ่บ่วงตักกิน เอาบ่ หมากหยัง
หมากหยัง
หมากนอด
หมากนอด
<laughs> มันบ่ได้ขมอ๋อ อุ้ย เอาใหม่โลดลูกหลาน มันเพะ มันเหี่ยละ เอ้า เอาตัวนี้เอา มันถืกขี้ดินได้ตัวนะ เสียดายเด้ เสียดายเด้ เบิ่งแม่สิดึกไปเลยเด้อ ให้มันเกิด งั้นให้มันเกิดขึ้นเครือ กินโลด เบิดอะ แม่เอาตัวนี้ให้ นี่ ยังเหลือหมากหนึ่ง
หมากนอด
นำหน้าตู้อะ นำหน้าตู้สุกแล้วจัก
โอ้เฮา โอ้เฮา
สบายดีก่อน
เฮาเฮาเด้น่ะ
สบายดีก่อน กินหมากนอดนะ สบายดีป้าลุง อย่ากินหมากนอดนำบาดเด้อ ของโปรดเพิ่นเด้ แซ่บบ่ อร่อย แซ่บเด้
สุกกันนะ
ใส่ม่วงสุก ม่วงบ่ได้สุก ม่วงสุก
นะ
ฮะ
โอ้ บุ้มบุ้มมานะ บุ้มมานี่
อันไหน
บุ้ม บุ้ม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 มานี่นะ
เออ กินได้จังอาบน้ำเด้อ มื้อนี้อาบน้ำฝนตกบ่มื้อนี้
อ้าว
อย่าให้มันติดเชื้อแล้วกว่ามันเหลืองนะ มันบ่ออกแล้วค่ะ กิน แซ่บเนาะ อย่าจกตาติ มันก็แซ่บเลย
เอาใจให้
มันส้มๆ เปรี้ยวๆ พี่น้อง นี่กินก็ต้องสิมีวิตามินอยู่ ป้าจ่อยว่า เปรี้ยวๆ หวานๆ ถ้าหมากดิบมันพอดีเหิม มีส้มแบบ อุ้ย ส้มแฮง ป้าจ่อยกินของแม่ตู้นอนอยู่นานะ ของตู้ก็สุกหลายแล้วจัก หลานบ่ได้ไปนานี่
แม่มัน พ่อมัน พ่อไปบินแล้ว มาไปเฮือน ไปเฮือน ไปเฮือน
เออ พ่อน่ะไปบึ้น บ้านน่ะอยู่เฮือน แม่จ่อยก็อยู่เฮือน ป้าก็อยู่เฮือนบ่ เออ จักเบิด
แม่เอาแน่
ๆ เออ นี่ออกเลย ขอบใจแน่ แม่ออกให้กะ ขอบใจแม่พอดี เปื้อนแน่เด้ค่ะ เสื้องามค่ะ เอาแกะเอาตัวนี้ เบิดแล้วบ่ตัวฮะ แกะออก โอ้ อ้างป้าลุงแน่ อ้างป้าลุงแน่ ให้ป้าลุงเบิ่งแน่ ในมันน่ะ ให้ป้าลุงเบิ่งแน่ บ่ไปสิเอากาบให้แล้ว ให้ป้าลุงเบิ่ง เอาในมันนี่ ให้ป้าลุงเบิ่ง นี่ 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 อยู่กล้องแม่นี่ อ้างป้าลุงดู ฮ้องป้าลุงกินนำเด้อ
บ่กิน
กินเด้อจ้ะ
แม่มดเนี่ย
ใช้มดน่ะ
โอ้
โอ้ย ส้มบ่หรือหวานตัวนี้ ให้แม่ชิมเบิ่งแน่ ให้แม่ชิมเบิ่งแน่ หยิบมาให้แม่ชิมเบิ่งแน่ แม่อยากชิมเบิ่ง เอาน้อยแท้ให้แม่กะ ให้แม่ชิมแน่ ชิมเบิ่งแน่ อยากนำเด้
ให้ลุงกิน
เออ กินบาดนี้
กินน้ำนี่ กินน้ำนะ
แซ่บ มันส้มมันหวาน ฮ้องพ่อตู้แม่ตู้กินนำแน่ ฮ้องพ่อตู้กินนำแน่
ตู้อยู่ไหน
กินบักนอดเลยเชียว
เรือนแหละ
ตู้อยู่นา
ไปนาตู้นะ ไปนาตู้นะ
ไปหยัง ค่ำแล้ว แต่เว็นคือบ่เว้า บ่ แต่เว็นแม่ชวนคือบ่เว้า เบิ่ง เบิ่งหมากนอดติดนี่ แต่เว็นพูดแม่ชวนว่าไปบ่นา บ่ปาก บ่สิค่ำแล้วบ่สิไป
เอา
เอาไปซัง ค่ำแล้ว
ก็ค่ำแล้ว
เออ ค่ำแล้วบ่สิไป ฟังแม่เว้า มื้ออื่นก่อนจั่งไปเนาะ มื้ออื่นจั่งไปแล้วลูกเนาะ ຢ່າງອກເດ້ ແມ່ບໍ່ໄດ້ພາໄປແລ້ວ. ອອກມາ ອອກມາ ເຂົ້າໄປຫຍັງນ່ະ ອອກມາແມ່. ແມ່ຈູດຂະຫຍະນ່ະ ຄວັນກຸ້ມຢູ່ ເໝັນຂິວບໍ່?
ຂິວ.
ຂິວ. ອອກມາພີ້ ຖ້າທອງມາ ຖ້າທອງມາ ຄ່ຳແທ້ທອງ. ໄປ ໄປລ້າງມືໄປລູກ ລ້າງມືແລ້ວກະຊາມໄປ ມືບາຍໝາກນັອດນະໄວ້ ໄປລ້າງມື. ມາລ້າງພີ້ກໍໄດ້ລູກ ນ້ຳພີ້ກໍໄດ້ພີ້ ນ້ຳພີ້ ນ້ຳສະອາດນີ້ ເອົາ. ຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນຖ້າ ແມ່ໄປເບິ່ງໝໍ້ຂະໜົມມົກແມ່ກ່ອນເດີ້ ສຸກແລ້ວບໍ່ ແມ່ໄປເບິ່ງກ່ອນເດີ້. ກິນ ໂອ້ ມື່ນບໍ່ ມື່ນບໍ່ລູກ ຖອດເອົາເກີບຫັ້ນ ຢື້ ຢ່າອົມ ຢ່າອົມ ຢ່າເດຍມື. ກິນບໍ່ນີ້ ກິນບໍ່ຂະໜົມນີ້ ກິນບໍ່ຂະໜົມ ເອົາມາອຸ່ນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຕູ້ເຢັນ ເຮີ ມາແມ່ເອົາໃຫ້ ກິນບໍ່ຂະໜົມ.
ນ້ຳມັນກິນເອົານະ ນ້ຳມັນແນ່.
ຂອບໃຈເດີ້ແມ່ຈ່ອຍ.
ຕາຍແມ່ຕາຍເດີ້.
ແພງເດ້ ມາແມ່.
ເຜັດ ເຜັດ.
ແພງເດ້ ແພງແມ່ຈ່ອຍເດ້ ເວົ້າກ່ອນ.
ເຜັດ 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 ເຜັດ.
ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ. ເຜັດຫຍັງ ຄືບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງເຜັດ. ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງເຜັດເລີຍວ່າເຜັດເຜັດ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ດຽວປ້າຈ່ອຍຊິແກະອັນກ່ອນ ແກະແລ້ວນີ້ ກິນໄໝ ກິນໄໝ ກິນບໍ່ລູກ. ອຸ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າສາຄູ ບໍ່ກິນບໍ່ ນີ້ ແມ່ແກະໃຫ້ນີ້ ລູກບໍ່ກິນບໍ່ ກິນບໍ່ຂະໜົມປານນີ້ ຮະ ນີ້ຂະໜົມປານນີ້ກິນໄໝ ກໍ ຮະ ລູກຊິກິນບໍ່?
ລູກກິນນ້ຳ ລູກກິນໄປ.
ຮ້ອນລູກນະ ຮ້ອນ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ເອົາບໍ່ ແມ່ຊິແກະໃຫ້ນີ້ ເອົາບໍ່ ດຽວແມ່ແກະໃຫ້.
ກິນໂລດ.
ກິນນ້ຳດີກວ່າ ກິນນ້ຳແມ່ດີກວ່າ.
ເອົ້າ ແມ່ວາງໃຫ້ມັນເຢັນເດີ້ນີ້ ນີ້ ດຽວຈະກິນ. ເບິ່ງແນ່ໝາຂຶ້ນເຮືອນນ່ະ ເອົາໄມ້ກວາດມາປັດໄປລູກໄປ ໃຊ້ໄມ້ກວາດຫັ້ນນ່ະ. ມານັ່ງພີ້ ມານັ່ງພີ້. ອັນນີ້ເຂົ້າ ອັນຖົ່ວເຫຼືອງເນາະໂຕນີ້ ໂຕນີ້ໝາກພ້າວພີ່ນ້ອງ ໃຈໝາກພ້າວ. ອັນນີ້ພໍ່ບຸນເອົາມາແຕ່ໄປຫາອ້າຍບຸນເພັງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາແລ້ວປ້າຈ່ອຍໃສ່ຕູ້ເຢັນມ້ຽນ ມາອຸ່ນກິນບາດນີ້. ບາດ ແຊບຈັງເລີຍ. ເອົາໄວ້ລູກ. ທາງໜ້ອຍຍັງອາບນ້ຳ ອອກມາພີ້. ຍຸງເຂົ້າຈ້າ. ມາພີ້ລູກ. ຖອດແລ້ວເກີບມັນມື່ນນະ. ແມ່ວ່າຢູ່ ຖອດເກີບກ່ອນ. ຖອດບໍ່? ເບິ່ງມື່ນເດີ້ ເບິ່ງມື່ນເດີ້. ມື່ນນະ.
ໄປຕາຍທ້ອງນ້ອງ.
ເຫີ?
ຕາຍທ້ອງໄດ້.
ທ້ອງຫຍັງ? ແຊບບໍ່? ເຈັບທ້ອງບໍ່? ມາແມ່ ແຕ່ຊົງໃຫ້ມາ. ມາ ມາ ມາ. ມາໄວ ມາໄວ. ເຮົາກ່ອນແມ່ພາອາບນ້ຳ. ແມ່ກິນແລ້ວກ່ອນແມ່ພາອາບນ້ຳດອກ.
ເຮັດມາເຮັດ.
ນີ້ໃສ່ໝາກພ້າວ. ແຊບໆພີ່ນ້ອງ. ມື້ມັນດີໆ ເຮົາບໍ່ຢາກ. ເຮົາເຮັດເດ້. ມື້ນັ້ນປ້າຈ່ອຍເຮັດເບິດມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮັດອັນນີ້ເນາະ. ເຮັດຂະໜົມແໜບນີ້ ຂະໜົມມົກອ່ະ. ປ້າຈ່ອຍຫາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ກໍຊິບໍ່ແລ້ວງ່າຍວ່າ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ມາແມ່ຖອດໃຫ້ມາລູກມາ. ມາພີ້ ມາພີ້. ໃຫ້ຖອດເກີບບໍ່? ລູກບໍ່ລົງຕາລ່າງບໍ່? ເອົ້າ ຄືຖອດໄດ້ຢູ່ກະ.
ໂອ້ຍ ກະຖອດໄດ້ ກໍນັ້ນທີ່ນັ້ນມັນຍັງດີມັນນີ້ມັນ.
ຈົ່ມຫຍັງອັນນີ້ຫະ?
ວ່າມັນດີ ດີນ້ຳມັນແນ່ນະມັນນີ້. ບໍ່.
ຄືຖອດໄດ້ແລ້ວ. ເກີບນ້ອຍກັບໃຫຍ່ອະ. ຕີນໃຫຍ່ກວ່າເກີບໄປ. ຢູ່ນີ້ ລົ້ມມາຫາ ລົ້ມມາຫາ.
บ่ สินอนแล้วคือใส่ชุดงามแท้นี่นะ ลูกสิไปไสนี่นะ บ่ เย้ แล้วว่าพ่อแล้วสิมารับไปเที่ยวเฮ้ย เพิ่นเลือกเอง เพิ่นสิใส่ชุดงามๆ เพิ่นว่า เพิ่นสิไปเที่ยวได้เพิ่นบอกนะ อย่าหลิ้นแม้ลูก อย่าหลิ้นแม้ ไผสิหลิ้นนั่นน่ะ เงินน่ะ ไผสิหลิ้นนั่นน่ะลูก อ๋อ เอามายัง แม่สิเมี้ยนเอาไว้ใส่บาตร เมี้ยนธุจ้าแล้วนี่นะ แม่สิเอาไว้ธุจ้าแล้วนี่ หันพ่อบุญแชทมาตอนใดนี่เบิ่ง เอาไปไว้ เอาออกมาเฮ็ดหยัง
อ้าว
เอาไปไว้เร็วๆ ไผสิหลิ้นเงินหลิ้นคำน้อยๆ ฮะ โอ้ย
คนมุนจัก มุนควายน่ะ
แม่นหยัง
ควาย ควายน่ะ
นี่บ่
ควายน่ะ
กินได้ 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 กินน้ำแน่ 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 โอ้ย บาดเลยมานอนจะคือหกแท้ มานอนพี้ลูก มานอนพี้ เออ กินบ่ข้าว กินแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวยาเมื่อกี้นี่ แม่จ่อยนะกินแล้ว แต่ลูกเนี่ยไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลย งามแท้นี่ บ่ ลูกจะไปไสนี่ คือแต่งตัวงามแท้นี่ ใส่ชุดงามไปเที่ยวบ่นี่ ชุดงามไปเที่ยวบ่นี่ เลือกเองนะ ใส่ชุดงามแน่นี่ <laughs> มันจนน้อยเลยนะ เจ้าจนใหญ่กว่าเสื้อเลยค่ะ มัดไว้ มัด มัด ให้น้องบ่ ให้น้องบ่เสื้อบาดนี่ ให้น้องบ่ ปันให้น้องเนาะ มันน้อยเนาะ บาดแพงบ่ บาดแพงบ่ โอ้ เสื้อบาดบ่นี่นะ โอเค บ่ให้ก็บ่ให้จ้ะ <laughs> เฮ้อ เว้าก่อน อ่ะ อีหยัง
ไปนาตู้นี่นะ
ไปเฮ็ดหยัง ค่ำแล้วยังสิไปนาตู้อยู่ ไปเฮ็ดหยังนาตู้
เออ ไปนาเลย
ลูกอยากไปนาตู้บ่
ไปนาเด้อ
โอ้ย ค่ำยังสิไปนาตู้ คือบ่เว้าแต่เว็นพู้น สิพาไปค่ะ ย่างเด้อ ไปเด้อ ลูกย่างลงเด้อ โอเค ลูกสิย่างบ่ ລູກຊິຍ່າງໄໝ?
ຕູ້ເຮຍນະ.
ລູກຊິຍ່າງບໍ່? ລູກຊິໄປນາເດ້ ລູກຈະໄປນານຳຕູ້ເດ້ ຄືບໍ່ເວົ້າແຕ່ເວັນ ແມ່ຊິພາໄປຫາ. ລູກຈະໄປນານຳຕູ້ເດ້ ລູກຈະໄປນາເດ້ ລູກບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນນະ. ແມ່ໄປອາບນ້ຳກ່ອນເດີ້ ເດີ້ ໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່ວ່າ? ແມ່ໄປອາບນ້ຳເດີ້ ບາດຢູ່ຫ້ອງເດີ້ ໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່ວ່າ? ພໍ່ບຸນບໍ່ມາຮັບຫຼໍ? ເຮັດແຕ່ງໂຕງາມອີກ ເວີຍ <laughs> ແຕ່ງໂຕງາມແທ້ນີ້ ແຕ່ງໂຕງາມແທ້ນີ້ນະ ບາດຊິໄປທ່ຽວແທ້ເດ້ອັນນີ້. ບາດໄປທ່ຽວອີ່ຫຼີ ບາດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມັກໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸດແບບນີ້ເນາະ. ບາດຢູ່ເຮືອນບາດຢາກໃສ່ ແບບວ່າມັນຫຼິ້ນຍາກເດ້ ໃສ່ສົ້ງເລກກິ້ງແນ່ ພວກແບບຫຼິ້ນສະໄລລົງສະໄລເດີ ມັນບໍ່ຄ່ອງແຂ້ງເພິ່ນ. ເອີ ໄປຊິຢ້ານແມ່. <laughs> ເຮັດຫຍັງ? ຕິງຕິງຕິງ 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 ຕິງຕິງຕິງ. ພໍບໍ່ເຫງົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໝານ້ອຍໂຕນີ້ກະພໍບໍ່ເຫງົາ. ປາກປຽກ ປາກປຽກກະຢູ່ນີ້ ອັນນີ້ ຕິງຕິງຕິງ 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 ຕິງຕິງຕິງ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ป้าจ่อยກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມນ້ອງວາສະໜາເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍ ເບິ່ງໃຫ້ແດ່ເດີ້ ພໍໄດ້ຊື້ແໝ້ມວາສະໜານີ້ ກິນຫຼາຍຊ້ຳ. ຢ່າບໍ່ແໝ້ມ ຢ່າບໍ່ ຢ່າເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຍອມມາຊິຢ່າງ່າຍໆ. ອ່ະ ກິນ ກິນເຖາະລູກ ກິນໂລດ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວ ສະບາຍດີເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ.